Visor คือคำภาษาอังกฤษที่ใช้เรียกช่องที่กระบังหน้าของหมวกเหล็กนะ ที่แสดงถึงความโชคร้ายของมีมนี้ที่นักรบท่านนี้ถูกลูกธนูยิงเข้าที่ช่อง visor พอดี ต่อมานะครับ helmet นะคำนี้หมายถึงหมวกเหล็กหรือว่าหมวกนิรภัยหรือว่าหมวกกันน็อกนะครับ ก็คือหมวกที่ครอบคลุมทั้งศีรษะของนักรบท่านนี้อยู่ ลูกดอก ลูกศร หรือลูกธนู ภาษาอังกฤษใช้คำว่า arrow ต่อมานะครับ ดาบนะ ภาษาอังกฤษให้อ่านว่า sword นะครับ อย่าไปอ่านว่า sword นะ ให้อ่านพยางค์เดียว คือคำว่า sword silent ตัว W ไม่ต้องออกเสียงตัว W เป็นคำพ้องเสียงนะ homophone กับคำว่า sword นะ ซึ่งคำว่า sword S O A R E D ตัวเนี้ยจะเป็น verb ช่อง สอง หรือไม่ก็ verb ช่อง สาม ของคำว่า soar ที่แปลว่าเหิน สุดท้ายนะครับ ทั้งตัวของนักรบหรืออัศวินท่านนี้ ภาษาอังกฤษคำว่าอัศวินใช้คำว่า knight นะ เวลาอ่านไม่ต้องอ่านตัว K นะครับ ให้อ่านไปเลยว่า knight พ้องเสียง homophone กับคำว่า night ที่แปลว่ากลางคืนนั่นเอง